สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับผจญภัยบ้านนอกวันนี้พา ไปกู้เบ็ดนะครับ แล้วก็กู้ลอบ บรรยากาศยามเช้านะครับทุกคน โอ้วันนี้ขึ้นแล้วนะวันนี้อากาศน่าจะร้อนเหมือนเดิมนะครับ ไปปักเบ็ดไว้ตรงหนองเล็กเหมือนเดิมครับ ใส่เหยื่อเขียด สองเขียดเมื่อคืนนะ แล้วก็ เหยื่อไอ้ลอบก็เอาเหยื่อเหยื่อเขียดนี่แหละครับ หาเหยื่อไม่ได้ทุกคน เพื่อนๆแนะนำมาบอกว่าให้ใช้เหยื่อปลานะครับ มีปลาหมอเนี่ย ยิ่งดีเลยมันจะดิ้นไม่มีครับ หาไม่เจอหาไม่ได้หายากอยู่ทุกคน ไม่มีหนองน้ำเล็กๆหนองน้ำเล็กๆไว้ให้หานะครับ ฝนตกฝนไม่ตกมาเกือบเดือนนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นลอบอ่ะผมใส่ลอบไปด้วยนะมีทั้งเบ็ดและมีทั้งลอบ เมื่อคืน ตอนมาเปลี่ยนมาเอาหาเหยื่อมาใส่เอาเขียดมาใส่ เอาเขียดมาใส่ลอบเนี่ย กบเนี่ยนั่งอยู่บนลอบเลยทุกคน สุดยอดมากเลยท้าทายเหลือเกิน นั่งอยู่ใกล้ลอบเลยอ่ะคือถ้ามีเหยื่อตั้งแต่ตอนแรกนี่คือน่าจะติดแล้ว ตัวเบลอเลยทุกคน เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับจะหมานไหม ใส่ไว้อันนึง บ่อนี้นะครับโอ้โหลงไปแล้วทุกคน โอ้ ลงไปแล้วครับ นี่ครับ กบลงไปแล้วครับ ดูว่ามีปฏิกิริยาไหม มีดิ้นไหม โอ้เงียบเหลือเกินทุกคน อันนี้น่าจะฟาวครับ โอ้ไม่ติดครับ เดี๋ยวจะเขียด อันนี้ฟาวครับทุกคน ไม่ติดครับมาใหม่บ่อนี้ กบเยอะ ได้ไม่เป็นไร เขาใส่เขียดตายทำไมเข้าวะงงมากเลยทุกคน มันเหม็นหรือเปล่า เออ ผมไม่มีประสบการณ์นะ ไปไปต่อครับ เหยื่อเขียดไม่ติด เขียดเน่านั้นติดเออแปลก แปลก ถ้าได้ปลาซิวนานน่าจะติดนะทุกคนปลาซิวปลาซิวเป็นเนี่ย ว่ายยกยกยก มีโอ้โหเบ็ดตรง โอ้โห โอ้มีตีด้วยทุกคน แต่ไม่ติดครับ โอ้บ่อนี้มันเอายากจริงทุกคน โอ้บ่อนี้ ตัวใหญ่มากเลยนะปลา มันเอายากจริงนะ โอ้โหเบ็ดตรงหมดเลยครับ เบ็ดตรง เบ็ดตรง เหลือเชื่อโดน คันนู้นที่ปลาตี ปลาไม่กินเบ็ดเลยครับ โอ้โห เหยื่อหมดครับโดนปลาเล็กแซะแต่ตัวใหญ่ไม่กัดเลยครับ ตัวใหญ่ไม่เอาไม่เอาเหยื่อเลย ไม่กินไม่อะไรเลยครับ โอ้โหแน่นอนเลยบ่อนี้มันเอายากจริงมันตัวใหญ่มากนะตัวโคตรใหญ่เลย ไซโลครับเห็นเห็นขึ้นเลย โอ้โหแน่นอนแน่นอน เหยื่อเขียดเนี่ยผมหมายมั่นว่ายังไงก็ต้องได้ครับ ไม่ติดเฉย โอ้เจ๋ว โอเคครับเดี๋ยวกู้เบ็ดแป๊บนึง เฮ้ยทุกคนมาถึงรอบอันที่สองแล้ว เหมือนนั่น ดู ที่นั่นไม่ติดแต่ที่นี่ติดทุกคน ดูสายใหญ่ไหม โอ้พอได้อยู่ครับ
ว้าว
นี่หนึ่งแต้มครับทุกคน หมานอีกแล้ว โอ้โหหมานอีกแล้วทุกคนนี่ต้องจัดรอบเยอะแล้วล่ะ ต่อไปครับ นี่ครับ โอ้อันนี้เงียบครับ อันนี้ไม่มีประเด็น โอ้อันนี้เงียบครับ โอ้โหนี่เขียดหาย โอ้มันออกไปได้ทุกคน เขียดออกไปได้ โอ้ยเป็นถึงก็ฟาวล์ได้มาแต้มหนึ่งทุกคน เกินคาด ปลาบ่อนี้มันยังไงวะ ผมปักเบ็ดเก็บไว้ไหม เบ็ด เบ็ดผมเนี่ย มีคนมาดูไหมเนาะเนี่ย โอ้แจ๋วแจ๋วทุกคน ได้เฉย แต่ตัวนึงครับตัวไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ แต่ก็ได้ครับ โอ้ เดี๋ยวต้องทำรอบใหม่นะทุกคนมันมีช่องว่างอยู่เนี่ย ตรงนี้เนี่ยช่องว่างนี่แหละ ต้องไปหาตะขอดึงออก เออมันไม่ปิดสนิทเหมือนอันนี้ไหม โอโอเค เดี๋ยวเราปักเบ็ดไว้ที่นี่ก่อนดูปลาขึ้นอยู่ เดี๋ยวเข้ามาหยามตอนสักเที่ยงโอ้ยมีตัวอยู่นะ เรียบร้อยครับเบ็ดสามหลัง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีตัวไหม นะครับว่าจะโอ้โหดูขึ้นมาอีกแล้ว สุดยอดเลยทุกคน โอเคไป โอ้หมายิงได้กบตัวหนึ่งโอ้โห นี่แล้วทุกคนโอ้โหตรงนี้มาปักบ่อนี้ดีกว่า โอ้โห คนทำไมผมพลาดได้ไงวะเนี่ย โอ้นี่เนี่ยเดี๋ยวไม่เตือนกันเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเสเดือนมาลงครับ ไปคน บ้านครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาถ่ายตอน เอ่อมากู้เบ็ดอีกทีแล้วกันไป ขอให้มันหมาน เมื่อเช้าได้กบตัวหนึ่งปลาไม่ได้ปลาไม่ติดเลยแปลกใจมากเลยไม่กินไหม โอ้ปลาตัวเบลอเลยทุกคน น่าจะไซโลไอ้น้องนั่นน่ะ ถ้าไม่เห็นนี่ <laughs> ไม่น่ารอดนะน้องจิกเดียว วันนี้มีใครมาดูนะครับ มาลุ้นกันจะมีปลาไหม เบ็ดจะเป็นยังไงเนาะ เบ็ดเป็นยังไงเนาะ เฮ้ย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 คนคันโยกคันโยก คันโยกคันโยก นี่นี่นี่ดูดูดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหมนี่เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ทุกคน ปลาอะไร โอ้ยไอช่อนไอช่อน โอ้มาแล้วแต้มหนึ่ง สามคันทุกคน โอ้ยขอโทษโอ้ยนิ้วบังสามหลังสามหลังโอ้ยตะกี้ไม่รู้ช็อตเป็นไงบ้างไม่รู้ โอ้โหหมาจริงๆทุกคน ใสสวยใหญ่พอใช้ได้เลยครับ อีกสองหลัง โอ้ ปักไว้ไหนวะ อ้าว เฮ้ย อ๋ออยู่นี่ โอ้โหอันนี้ตีครับ ไม่ติดครับ โอ้โห อันนี้ไม่ติดนะทุกคน โอ้ติดนี่อีก ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับ โอ้ยหมายนี้ต้องมาซ้ำทุกคน เอาเหยื่อหอยมาลง เดี๋ยวนี้นี่ผมเอาเหยื่อหอยมาลงครับเพราะ ไม่มีเหยื่อ <laughs> อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งไม่ติดครับ โอ้ได้มาแต้มหนึ่งก็คุ้มนะใส่แค่สามหลังเอง นี่ แต้มหนึ่ง นี่คันหนึ่งใส่แค่สามคันครับ โอ้โหดูดิโอ้โห โอ้จัดมาเย็นนี้เดี๋ยวผมมาใส่ครับ น้องนี้นะ มาใส่กบด้วย เอ้ย เอายากเออ ผมกะ ปักแล้วกะว่านี่ไง โอ้ เท้าขาดอีก โอ้โหเท้าหลุด ไม่ได้ขาดได้ใส่รองเท้าแป๊บนึงครับ เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูแต้มนั้นดีกว่า โอ้หมาจริงๆเลย กบตัวหนึ่ง ปลาตัวหนึ่ง แม่ เขียดกระโดดเพียบเลย นี่ครับ โอ้แจ๋ว โอ้ใสสวยอยู่นะทุกคน สุดยอดครับ เรียบร้อยนะครับทุกคน เบ็ดสามหลังใส่เมื่อเช้านี้ นะครับกู้มาจากบ่อนู้น มาใส่เช้านี้โอ้โหถ้าใส่บ่อนี้แต่แรกผมว่ามีตัวเยอะกว่านี้อีก โอ้ยแจ๋วไม่เป็นไรวันนี้จัดใหม่ครับ โอเคเดี๋ยวไปสรุปคะแนนกันที่บ้านครับไปซ้ำอีก จะเอาเหยื่อปลาไปใส่ครับ กลางคืนก็จับเขียดใส่ แจ๋วทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้าครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผลักดันให้ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย